ยาดาเกมเซ็นเตอร์บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์คริสตัลช็อปบริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้องคริสตัลช็อปเท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง Starbucks สุ่ม reroll ให้เสี่ย Yoshida เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มากับ reroll 414 อันกับการตามหาโกโจโกจวยนะครับ เอาให้ได้ buff 0.1 นั่นเอง เอาล่ะ ซึ่งอย่างที่บอกช่องเราไม่ค่อยมีใครส่งให้สุ่ม เมื่อส่งก็ได้ 0.1 กันทุกคน ID ผมก็ได้แล้ว ID อื่นก็มีได้ไปนะครับ เพราะน้อยไง คนสุ่มน้อย แต่ว่าเรายังการันตีอยู่การได้ 100% นะครับ ตามนั้น คนน้อยแต่เราการตี 100% ดูซิว่า ID คุณ Yoshida จะได้ไหม AA เนี่ยถือว่าเจ็บไปเยอะนะครับ แล้วเกมนี้ล่ะ จะรอดหรือเปล่า มา let's go ดูกัน คือก็อยากได้โกโจนะครับ ซึ่งโกโจก็น่าจะต้องเป็น shiny อยู่แล้วถูกไหมนี่ไงโกโจนะฮะ มีตัวอื่นอีกไหม ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียวเท่านั้น เอาละงามไส้โคตรๆมา ลุย 414 นะฮะ เริ่มเลย ครั้งแรกเริ่มเลย เฮ้ยโอ้ยมันกระตุกว่ะ มันกระตุกว่ะอุ้ยแล้วมาส่ง buff มาส่ง buff หมายความว่า คือดวงดีไง แตกเลยวะแตกเลยวะผมเชื่อว่ามา เฮ้ยเฮ้ยกระตุก กระตุก ไม่อ๋อไม่ ซ้ำเฮ้ย มีเล่นแนวมา ถ้าทองมาเยอะก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันแป๊กแป๊กว่ะ มันแป๊กแป๊กว่ะ เฮ้ยจักรนอนมา ขอสักถึง 350 แล้วกัน ลุงต้องมาสักอันอะถ้าลุงไม่มาเดี๋ยวไปเซิร์ฟนอก อันนี้อยู่เซิร์ฟรวมนะฮะ แต่ทองมาเยอะอยู่นะ แต่ไอเกมนี้ทองมาเยอะ อุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์มาแล้ว แต่มันไม่ได้ใช้ไง คือมันไม่ได้ใช้ไง นะฮะ เพราะว่าคือโกโจมันเป็นตัว cap หนึ่งครับเซเลฟกับแคปิตอลิสเนี่ยมันไม่ได้ใช้ buff ที่ดีมันคือดับกับโซเวเลียนครับ มันคือ2 buff นี้เท่านั้นที่พอใช้ได้ แต่ดีสุดก็คือโซเวเลียนแหละ โอ้โห แต่ buff นี้มาเราต้องอยู่ต่อแล้วป่ะเซิร์ฟเนี้ยนะฮะ กูกรี๊ดเลยเสียงกูหลงเลยเมื่อกี้ 0.1 เท่านั้น โอเค แม่งเอ้ย มึงเอา2อันนี้ไปรวมเป็นอันนั้นได้ไหมอะเพื่อน โอ้โห 0.1 เท่านั้นดิเพื่อนอุ้ยแต่ว่ามาดีนะทรงมาดีนะ แต่จะดีกว่าคือ 0.1 ว่ะโอ้ยได้ damage แล้วยังไง ผมว่าจะย้ายเซิร์ฟไม่ย้ายแล้วอ่ะไอ้ลุงนั่นแม่งดันมาก่อนนะเด้ขอถึง300แล้วกัน แต่เซิร์ฟนี้มีลุ้นนะมันออก0 จุดไอ้นี่มาแล้วอ่ะ ออกมา2ครั้งติดอะเด้ 0.1 มีเห็น แม่งมีอยู่ buff เดียวปะวะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนล่อซื้อปะเนี่ยกูว่าแปลกๆแล้วว่าแปลกๆแล้วแม่งมีอยู่ buff เดียวปะเนี่ย 0.25 แม่งมา3ครั้งติด เชี่ยอะไรเนี่ย 3 ครั้งติด ผมว่ามีให้เห็นว่า 0.1 อ่ะผมเชื่อในเซิร์ฟนี้ว่ะถ้ามาอีกทีหนึ่งนี่ไม่ใช่แล้ว ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นี่ไม่ควรผมบอกเลยแม่งมา3 ครั้งติด ยังไง ยังไง ยังไง414นะแต่โอเคนะผมบอกเลยว่าประมาณ100 reroll ที่เขามีเนี่ยเขาได้ไป3ลุงเลยนะ ยังไง ยังไงแถมไหมแถมไหม แถมกูรัวเลยทีนี้กูรัวเลย โอเคกูว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะเซิร์ฟเนี่ยมันมีอยู่ buff เดียว กูบอกเลยไม่ควร กูย้ายกูไม่อยู่กูบอกเลยไม่เอาฮะโอ้โหแม่ง4 ครั้งติด buff เดียวกูจะบ้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก20 บาทด้วยนะครับ มา291แต่เมื่อกี้คือประมาณ100นิดๆใช่ไหมได้ลุงไป4รุ้งแต่แม่งลุงเดียวยับยับเลยดูดิโอ้โหนะลีลีลีเฮ้ยมีเล่นแนมาว่ะ คือมันเป็นทองต่อทองกันดิประเด็นเท่ากับว่า จะกันนอนกัน damage ว่ะ ยังไง ยังไงโอ้โหมีเล่นแนว่ะ ยังไง ฮึบ250ไป เฮ้ยมีเล่นแน superior 250ยังไง โอ้ยไม่แตกนะอย่าแตกนะน้องโอ้ยมีเล่นแนมาอีกแล้วไม่ชอบเลย ลุงยังไม่มาครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ ผมว่ามันมีลุ้นนะเซิร์ฟนี้เพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟวีเขา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเริ่มแล้วว่ะเริ่มกด yes ยับยับ ยังไง กิบว่ะ20ป่ะ20พอแล้วย้ายเลย โอเค ย้าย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 เฮ้ยเซิร์ฟวีเขาไม่เป็นผลว่ะ ค่าไฟใช่ค่าไฟแพงกว่า game pass เยอะครับ มา ต่อฮะลุย เฮ้ยกระตุกว่ะ 200มา อุ๊ยอุ๊ยจักรนอตมา ไอ้เย้ยมาแล้ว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 แต่มันลงไปต่ำกว่าเดิมมาดิไอ้ต้องเรียกว่ามันลงสูงกว่าเดิมดิใช่ไหม มัน 0.5 ดิ มันเป็นเพราะเราออกปะวะไม่แต่ว่า 0.15 กับ 0.1 ยังไม่มานะแต่ว่าผมว่าเซิร์ฟนี้โอเคนะ โดยรวมเซิร์ฟนี้โอเคนะ เอาไปไปต่อไปต่อไปต่อ 0.1 เท่านั้นฮะ ผมว่าเซิร์ฟนี้แหละไม่ต้องย้ายเซิร์ฟแล้วจริงๆลุงมาโคตรบ่อย เจ้ยแม่งมาทุก buff แล้ว โอ้ยคุณ Yoshida คุณว่ายังไง คุณจะเปลี่ยนใจไหม คือจริงๆ buff เนี้ยมันก็เล่นได้แล้วนะจริงๆ จริงๆเซิร์ฟเนี้ยไอ้ buff เนี้ยมันเล่นได้แล้วแต่คุณจะไป 0.1 หรอ อยากให้อันเนี้ยท่านี้ลงโบลี่ดีไอ้ buff เนี้ยลงกับตัวแท้งดี แต่ว่าไงคุณจะไปต่อตัวนี้ไหมหรือยังไงหรือแบบลองเปลี่ยนตัวสักนิดไหมหรือยังไง 0.1 แต่มันมาทุก buff แล้วโอเค ตัดสินใจรีทิ้งนะฮะ 0.1 เท่านั้นโกโจไชนี่อีโวหน้าตามันเป็นยังไงครับมันจะเป็นตัวมังงะครับ เชี่ยรีทิ้งเป็นผมผมไม่รีนะผมแม่งคือแบบมีอะไรผมเล่นอย่างนั้นอะ <laughs> ผมแม่งใจไม่ถึงเว้ยเพราะผมแม่งลุงโอ้โหเมื่อวานผมเท่าไหร่นะ300โลผมแม่งออกลุงเดียวอะแต่อย่างดีที่มันเป็น 0.1 ไงไม่ได้ขิงนะแต่คือโชคดีนะ ร้ายกว่านั้นโอ้ fuck มันมีครั้งที่5ว่ะ น้องๆมันมีครั้งที่5ว่ะมันไม่ควรปะวะเฮ้ยมึงควรลงไปนู่นนะ เชี่ย 0.1 เท่านั้นนะ คือบางทีอย่างน้อยๆอะผมอยากให้เขาเพิ่มแอนิเมชัน 0.1 หน่อยเว้ยคือแบบให้มันดูแบบโอเคอะอย่าง AA เงี้ยมันเพิ่มมาเหมือนแวนการ์ด มึงลงไป 0.1 ได้แล้วเพื่อนลงไป 0.1 ได้แล้วเว้ย150 แล้วนะลุงเยอะนะเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟรวมเลยครับ เซิร์ฟรวมแบบว่าผมกด play หน้าเกมเลย ส่วนใหญ่เซิร์ฟรวมได้ดิเกมเนี้ย 1 0 1 0 1 0 1มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยให้มันจบให้มันแบบให้มันจบเลยอะเพื่อน ให้มันแบบ พักอะให้มันพออะพอแบบให้ reroll มันเหลือแบบไปใส่ตัวอื่นได้ต่ออะไรเงี้ย เชียร์เชียร์ <laughs> กริบเลยทีนี้ กริบเลยมาหน่อย100 100 ตอนสุดท้ายมาฮึบโยะยังโอเค ผมไม่ย้ายเซิร์ฟนะผมว่าเซิร์ฟนี้แหละจริง มันอยู่เซิร์ฟนี้แหละเว้ยแต่ บางทีก็คิดนะว่า ไอ้ที่มันอยู่จริงๆเนี่ย อาจจะเป็น capitalist ไง แต่ 0.1 เนี่ย กูว่ามันไม่อยู่ในเซิร์ฟนี้ป่าวะ ไอ้ชิ้นนี้แม่งมาบ่อยชิบหาย100 โลลองโบลี่นะคะได้งั้นผมเก็บอันนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเล่นไปก่อนได้นะอุ้ยแต่เรามี 0.1 ตัวนี้นะไม่แย่แล้วนะ อ่ะไปโบลี่แล้วกันนะฮะอ่ะปาลองดู เขาบอกว่า100ขอโบลี่แล้วกัน ขอแบบโบลี่ลุงหน่อยอ่ะลองดู ลุงเลยป่ะ ยังไง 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 กริบเลย โอ้โหกริบจะจัด โอ้โหอยากกริบเลย50แล้วนะ มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอเพื่อนโบลี่คือกินทุกดอกเลยว่างั้น โบลี่ แต่ถามว่าโบลี่คุ้มไหมไอ้ buff เมื่อกี้ก็คุ้มนะโบลี่คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่ามัน เงียบแปลกๆ มันเงียบแปลกๆ29แล้วไม่ อย่านะ อย่านะ ไอ้เหี้ย มึงมาผิดตัว ไม่ มึงอยู่ผิดที่ผิดทางไอ้สัส โอ้โห แม่งผิดที่ผิดทางผิดตัวไอ้เหี้ย โอ้โห อย่างพังกูบอกเลย โอ้ย ไอ้เหี้ย ไปทำโกโจเป็นแท้งนะฮะทำโบลี่เป็น damage ซะนะครับ อย่างน้อยๆก็ลุกแล้ววะอ่ะถาม <laughs> คุณ Yoshida ดิโอเคไหมชอบไหม คุณโอเคไหมกับ buff นี้แต่เอาจริงๆผมบอกตรงๆนะไม่ต้องรีเว้ยคือมันเล่นได้ถึงเราจะรู้ว่ามันไม่คุ้มกับมันก็จริงแต่มันเล่นได้เว้ยเราก็แค่ไปหาแท้งตัวอื่นแค่นั้นเอง แค่นั้นไม่ต้องไปรีครับอย่างที่บอกคือมันไม่เหมาะกับมันก็จริงแต่ว่ามันเล่นได้นะครับอ่ะดู stat หน่อยก็ได้อ่ะนะครับโบลี่ 0.1 เนี่ยอ่ะเนี่ยคุณดูดีๆนะซงจินอูอีโวแล้วนะฮะคุณดูนะ damage แม่ง 9.12K ไว้คือ 9,000 คุณดูนี่นะ 10,000 stat S ด้วยนะ คุณดูดีๆนะ damage แม่งแรงกว่าซงจินอูอีกนะเว้ยซงจินอูคือปลด limit break ไปแล้วเวล55นะเว้ย ไอ้นี่ยังไม่ปลด limit break stat S แม่ง 10,000 นะเว้ยนี่คือตัวแทงที่มี damage นะ เลือด 31,000 คุณว่าไงซงจินอูเลือด 29,000 คุณว่าไง ไปไปมาแม่งเก่งกว่าซงจินอูอีกป่ะ แต่ประเด็นคือซงอินอูมันตี 0.9 นะครับไอ้นี่มันตีประมาณ2วิก็คือสุดท้ายแล้วซงอินอูอะ damage มันก็คือ 18,000 อยู่ดีเข้าใจไหมไอ้ตัวเนี้ยตี2ทีไอ้ตัวนี้คือตีทีเดียวเข้าใจป่ะคือสุดท้ายแล้วซงอินอูมันเก่งกว่าแต่ว่าได้ละเล่นได้ละอย่าไปซีเรียสอย่างน้อยก็มี damage 12,000 ตัว นะครับ แต่ประเด็นคือโกโจเนี่ยหนูว่าโอเคนะถ้าเน้นถึงในตัวเดียวก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มตรงที่ว่าตัวละครแบบเนี้ยเวลามันตายใช่ไหมมันต้องเสกใหม่เดินใหม่จากบ้านแต่ว่าในกรณีที่มาแล้วเนี่ยไอตัวนี้ถ้าจะทำก็ ถ้าจะทำก็ทำเป็นอันแรกเลยนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเป็น cap หนึ่งเนี่ยนะครับในการทำเนาะ มันหนึ่งผิด ในการทำ buff เนี่ย นี่เนาะอย่างที่บอกเนาะตัว cap หนึ่งเนี่ยที่ได้มาเนี่ยทำอันนี้ไปเลย hyper นะครับจบ เพราะมันคุ้มเท่ากับว่าโบลี่เนี่ย send cooldown มานานก็จริงคือมันแลกกันเนาะถึกนะครับ cooldown ก็ไวทันเนาะแล้วก็ cost มัน 20% คือมันจะลดค่าวางไปอีก นะครับอันเนี้ยมัน 1,600 แล้วนะครับมันลดลงไปอีกก็คือตึงไปอีกเข้าใจป่ะมันก็จะถูกไปอีกเนาะอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ย มันค่าเวลาของมันอะมันแค่15วิเองแต่มันก็เพิ่มขึ้นไปอีก 3% ก็ประมาณ18 19 20ประมาณนั้นหรือว่าถ้าคุณซีเรียสนะครับถ้าคุณซีเรียสนะ ก็ไปใช้อันล่างก็ได้ก็ไม่แย่นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ใส่หลบเยอะ ต้าน skill เยอะน่าจะยืนนานใช่ใช่เอาจริงมันยืนนานอยู่แล้วตัวโบลี่อ่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่บอกมันเล่นได้แต่แค่ว่า ในตำแหน่งมันไม่คุ้มเป็นผมเองถ้าผมได้ผมก็ไม่รีนะครับแต่จริงๆแล้ว buff เนี่ยถ้าสลับกันได้ก็ดี นะอันเนี้ย buff เนี้ยเหมาะกับโบลี่มากกว่าไง เฮ้ยนะฮะคุณ Yoshida ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ414เนาะดีโลนะครับได้รุ้งมา ได้แหละใช้คำว่าได้แหละนะครับแต่ว่ามันได้ไม่ตรงตัวแค่นั้นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยเหมือนโกโจมันพยายามจะบอกว่าเฮ้ยกูชอบ buff นี้มันมาให้โกโจประมาณ 5-6 รอบแล้วนะไอ้ capitalist เนี่ย นะครับแต่มันไม่เหมาะกับโกโจไงเสียดายมากนะครับอ่ะ ไป คาตาต่อให้หมดเลยอ่ะจัดไปคาตาคุรินะยังเหลืออีกนิดหน่อยป่า let's go เหลือนิดเดียวเองโอ้ถ้าลุงออกนิดเดียวนี่คือเดือด ถือว่าตึงแล้วมีอย่างนี้ตึงแล้วอ่ะคาตาคุรินะฮะ มีเล่นแน่ ยังไงโบะโอเคก็แตกนะครับ เสียใจด้วยฮะแต่ว่าก็ คือมันเล่นได้แล้วอะคือเราก็จะตึงกว่าเดิมเยอะนะครับประมาณนี้แล้วกันขอบคุณมากนะคุณ Yoshida ที่เอาไม้สุ่มนะครับก็ถือว่าไม่เจ็บซะทีเดียว นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะมองในมุมมองหนึ่งก็คือเราได้ damage มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับซึ่งโบลี่มันก็เป็น damage ได้อย่างที่บอกอะเนาะเราดู stat ดูมันไม่ได้แย่เลยยกเว้นตัวนี้ <laughs> มันไม่ได้แย่เลยนะครับอ่ะวันนี้ครับขอบคุณมาก